สวัสดีครับ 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 เราอยู่กับพี่โจเฮกของเราด้วยแนะนำตัวโลดเลยโลด
สวัสดีครับ โจจากโจเอ็กครับ
J O H E I X ใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้เต้านะครับพี่ต้าเดอะแฟของเฮามายัง
ครับผมสวัสดีครับผมมาแล้วครับมาครับ
เสียงกล้องอะอยู่ในห้องน้ำ <laughs> อีกแล้วอ่ะ
ใช่ชอบเล่นจริงๆในห้องน้ำมันเปียกดีครับ
<laughs> เปียกดีด้วย เออพี่ต้าเคยเล่นเกมนี้ยัง
ยังเลยครับยังไม่ไม่มีโอกาสเลย
วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะทุกคนเป็น
เขาบอกว่าเกมนี้เล่นเล่นกันเยอะๆแล้วจะมันอ๋อโอ้ยเหมือนวิ่งเหมือนวิ่งไล่จับไหมครับ
ผู้ซ่อนจะ เออ นั่นแหละ เพราะนั้นคือ
แหม
ผู้ซ่อนจะลดจำนวนไปเรื่อยๆ ผู้หาจะเพิ่มจำนวนมาเรื่อยๆ มีโนสเตปมีคน in game แล้ว เดี๋ยวรอพี่ต้าเข้าเกมครับ นี่มันเข้าระหว่างเล่นได้นะครับ มี skill คือ
เข้าแล้ว
เอ้า ผู้หา ผู้รอดไม่ใช่
อ้าว
ผู้แอบ
เนาะ
ผู้แอบ ผู้แอบ
ผมจะรู้ได้ไงว่าว่าผมเป็นอะไรอ่ะ
ผู้มันจะตัวอ้วนครับ แต่ถ้าเป็นตัวกวางจะเป็นผู้ผู้ซ่อน เราต้องไล่ตีโดน
เฮ้ย
โอ้
ต้องไล่ตีโดนเออ
เสียงใกล้มาก
เอาให้ตาย เอาให้ตาย <laughs> กองมันบิน
เฮ้ย
กองมันบิน
บินไปไหนอ่ะเออ
ไป
เอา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 
ผู้ไปแล้ว
มาดิมาดิเล่นลิ้นเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นนี่ไง
ไปแล้ว ไป ไปแล้ว ไปแล้ว เอ้ ย
เล่นลิ้น
อย่าอย่า
หัวเราะแสดงว่าอยู่แถวนี้
เร็ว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  เปล่า เมื่อกี้หนีเพิ่งรอดมา ก็เลยรู้สึกเสียว
ของทำไฟได้อะ
เอาทำไมไปทางนู้นน่ะ
เมื่อกี้พี่ด็อกบอกว่าอยู่ไฟป่าอะไรแถวเนี้ย
ทำไมทำไมใส่หมวก
ก็ต้องมีแหละนี่ไงเจอแล้วตาย
ตัวการการมึงมากับผมวะเนี่ย
ของทำไฟได้
ก็พูดให้มันพวกนายจะได้หาได้ง่ายขึ้นไง
หมดแล้ว
หาไม่เจอ
จุ๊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 
หาไม่เจอ อ่าอยู่แถวนี้ ไปไหน โอ้โหไม่เนียนไม่เนียนเลย เอาติดวิติดเลย ไกล
เกมนี้ไม่ต้องโฟกัสแพ้ชนะนะครับ เพราะว่าเราเน้นการหาเจอไม่เจอเพราะว่าแมปมันใหญ่มาก
นะ
เกมเอาฮาจริงอะ
ชีวิต
โอ้ my
หาไม่เจอ
god
โคตรเนียน
อุ้ยไปซ่อนอยู่ไหนอะปลาไก่หาไม่เจอเลย
เจ้าวิชนะว่ะ ผมเป็นผู้หา
อ่าไอ้นี่อ่ะ
เฮ้ยพี่ด็อกตาย
ตกลงกันได้
พี่ด็อก เล็งไกลๆแล้วกลัว
อือ ตายเสีย เฮ้ย
อ้าวเอาว่าไง เอาว่าไง
นี่เรา แหน่
ใครอะ ใครตุยอะ
พี่โน่
ต้อง
ว่าแล้ว
พี่โน่
ไปดีกว่า
เฮ้ยสามสามแล้วสามสามแล้ว
เฮ้ยแถวนี้มีแถวนี้มีแถวนี้มี เนี่ย โอ้โห ยิงไม่โดน เอาด่านไหนด่านสามด่านสาม
อ่าเอาเอาแข็งแล้วกัน
ด่านสามด่านสามด่านสามเริ่มง่ายๆก่อน ด่านอื่นมันกว้าง ด่านนี้ง่ายกว่าจะแคบหน่อย ดุงดุง
ไอ้โชว์
ตรงนี้ฉันไปไปกัน
ดุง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  ดุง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 
โอ้โดนไอ้นี่ไปจุกหายไปเลย เจ๊ไก่มูนวอล์ก
ปัดด
ลินีลินเอ้ย
ใครนะ
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ปัดดี ใครนะ
เหลือโจเฮกเหลือโจเฮกเหลือโจเฮกเปิดประตูเปิดประตู
โจเฮกเงียบเลยอ่ะ
หาโจเฮก
สมุดน่าสนใจ
เฮ้ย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 เจอแล้วอยู่ข้างล่าง โจเฮกโดนตีครั้งหนึ่งโจเฮกไปแล้ว โจเฮกไปแล้วเออ เออ
จะรอดอยู่แล้ว
ไก่ร้องมาตั้งนาน
มา
สำรวจนะ
หนึ่งสามสี่ห้าหกพร้อม เอาละครับทุกคน
ผมก็ทำหายแล้วสิบปีใจ
เย้ ยังไม่มีใครมาเจอผมอีกอะ
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
ยังไม่มีใครมาเจอผมอีกอะ
ผมก็หาอยู่ข้างล่างเนี่ย
ทำไมไปอยู่มุมสูงอะ
เออ
พี่ดองอยู่ข้างล่างเหรอ
มุมสูงอากาศหนาวไหมอะ
นู่นนู่นนู่นเขา
นำทุกคนน่าจะอยู่ข้างบนหาจากข้างบนน่าจะดีกว่า
ผมอยู่ข้างล่างอยู่สุดขอบแมปด้วยมีทั้งโคมไฟบันไดแผ่นไม้มีทุกอย่างอะแถวเนี้ย
เราออกไปจูกันดีกว่าวะ
ไป
มา
น้องอยู่กลางแมปน้องอยู่กลางแมป
ผมออกไม่ได้ว่ะทุกคน
ไปจูแบบ
ใครมันขยับเอ้ยเด้งดิ่งติงติงย่อนย่อน
อ่าหาใคร
ไปแล้วจ้าเงี้ยว
กรูโย่ดุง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 
ไม่ได้ทำอะไร
อยู่กลางแมป
ดุง กลางแมป
ผมไม่เจอ
เดี๋ยวผมสร้างใหม่เดี๋ยวผมสร้างใหม่เดี๋ยวผมสร้างใหม่
โอ้โห
มาด่านนี้อีกรอบ
ไม่ได้ไปโคหายแก้ว
คนไหน โคตรสวย
แย่ตัวมังเก โอ้ย
เห็นเพื่อนโอ้ยมันมากันเต็มเลยอ่ะ
มันเตือน
เอาใบให้เลย
โอ้โห
อยู่ในแถวเดียวกัน อยู่ใน ทำอะไรเนี่ย The Fat โอ้
อยู่ด้วยกันประมาณห้าคนอะ
เนียน
เออเรา
เนียนเนียน
ทิวถ้าทิวมาถูกที่จะเจอพวกเราหกคน
ปวดหัวเลย
มาแล้วมาแล้วคุณโจมานี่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 คุณโจ
มามามาอีกคนละ นี่ไง
เอาไปเลย
ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย
ของบางหน้าเฮ้ยพี่ต้าไปก่อนพี่ต้าพี่ต้าเอาไงเนี่ยพี่ต้า
อะไรกัน
อุยไป
กูไปด้วยกูไปด้วย
รอบินแล้วจ้า
ไปโอ้โหล้อหมุน
ตามมีโนซาดิ
ล้อหมุนล้อ
วงแตก
ล้อหมุน
เฮ้ยเขามาเหรอเฮ้ยเขามาเขามาพี่โน่พี่โน่พี่โน่เขามา
โดนดูด กูไปแล้ว
โอ้ก็เกี่ยวอะไรกับพี่อะพี่ไม่อยู่นะ
กูไปแล้ว
เกี่ยวอะไรกับพี่พี่ไม่อยู่เอง อาเดือโดนคารู
กับกับกับอุ๊ยอุ๊ยอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจแล้วก็ขึ้นข้าง
เอ
เหลือสามคนอีกสามคน
อ
นี่เลย
โจยังรอดใช่ไหมคุณโจเฮ้ย
อุ๊ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขาไปโคตรไกลเราเลยอ่ะ ไปทำไมตรงนู้นหรออันนี้คุณโจนี่คือเขาเรียกว่าอยู่ในบ้านเหรอ
ไม่ใช่
นี่มัน
ไม่รู้ไหนพี่
แก๊งเดอะแฟตกับ
เห็นมี
นีโน่ซาเทพนี่สเต็ปด้วย อุ้ย
อยู่ไหนกันวะ
ชิบหายแล้วมาข้างบนแล้ว คุณโจมาข้างบนแล้วมา
จ้าไม่ใช่พี่ตาดิพี่ด็อก โดนเนี่ยพี่ด็อก ทำไมตรงนี้มันรกจังเลยอ่ะ
คุณโจคุณโจกั้นหายใจสุดฤทธิ์
เออ
สงสารนะเห็นแล้วสงสารอะ อุ้ยเขาเห็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันก็เนียนมันก็เนียนไปตรงนั้นอะยิงไปมั่วๆนั้นอะ
พี่โน
โอ้โหมันเหมือนแบบมันเหมือนโคมไฟที่แบบว่าบินอยู่อะ
พี่โน พี่โนยังหาเจอพี่โนธรรมดา
รัก
กดเลขหนึ่งเลขสองส่งเสียงได้นะผู้ซ่อนหรือผู้หาก็ได้
คุณโจอยู่ไหน โจอยู่ไหน
โอเค
ไม่รู้รอดได้ไงอ่ะ
เย้
มาเลยอ่ะ
แบบอยู่ไม่น่ารอดอ่ะแต่ไม่มีใครมอง
อ่ะเลือกด่านพี่ต้าเลือกด่านก่อนเลย
ด่าน ด่านสอง
สอง
กดเลยนั่น
Official Map
เป็นผู้หา
อ้าวสวย
อย่างวะ
เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง
ไหนเอ็ม
ไม่เป็นไรเราเชื่อใจพลังแห่งไก่ เฮ้ย
หืม
ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังเลยเดอะแฟดเป็นต้นไม้เหรอ
ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ยังไร
เดอะแฟดเป็นต้นไม้ต้นไม้ลอยได้เลยเหรือแฟด
<laughs>
ต้นไม้ลอยได้
เฮ้ยมีต้นไม้ลอยได้อยู่ข้างบนอีกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเฮ้ยมีคนเข้ามาใหม่หาแถวนี้อยู่
หาให้เจอนะพี่ด็อกเพราะตรงนั้นคือน้องเอง
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้
ผมไม่รู้ผม
เอ
มันเสกทะลุได้ด้วย
้ย มากำลังเสริม The Fat The Fat โดนว่ะ
หนึ่ง อ้าวน่ารัก
เอาสวัสดีสวัสดี The Fat สวัสดี The Fat สวัสดีเมื่อกี้ไก่ผมมันไก่ตื่นแถวนี้ไก่ตื่นเนี่ยไก่ตื่นแถวนี้เนี่ย
ใครวะน่ะ ใครบักวะน่ะ
เนี่ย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 แถวเนี้ยเนี่ยมันอยู่แถวนี้ อยู่ตรงไหนอะ
พี่ด็อกน้องอยู่ข้างบน
โอ้ยถ้าเป็นพี่อะไม่ตายหรอก
<laughs> ไม่ทันแล้ว
พี่พี่
มา
อ่าเท่
เริ่มมีคนนอกเข้ามาพี่โน่เลือกครับ
หนึ่งไปเลย
ยัง หนึ่งละหนึ่งด่านเดิม
หนึ่งไปเลยหนึ่งเอาสองมันเอาสอง
ด่านเดิมป่ะ สองอาสองโอ้
โอ้
โหโหโห เดี๋ยว
นิ่งไว้นิ่งไว้หนุ่มนิ่งไว้
<laughs> นิ่งไว้ด้วย
เนียน เอ้ยหนูนะอย่ามาอยู่ห่างๆไม่เอา
ว้า หันมาผมตายเลยชิบหาย พี่โน่บอกว่าอย่ามาแสดงว่าอยู่แถวแอปเปิลทุกคนเมื่อกี้ผมทำได้
ไม่มี
ส่วนแอปเปิลส่วนแอปเปิลส่วนแอปเปิล
ไม่มีไม่มี
คิดไปเองไม่ใช่เปล่า
นั่นไงนั่นไง
ดูเขาดูตรงนี้เขาดูข้างล่าง
นั่นไงโดนลง โดน
หาไม่รอดก่อน
เลือกเลือกเลือกคุณโจเลือก
สี่ครับเอา
ไม่ทันแล้ว
เวนครับ
ไม่ทัน
ตุ่ม
เอาเป็นเป็นผู้หากันสองคนเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่ใครเป็นผู้หา
ผมเอง ผมเอง
เออผมเอง
ใครวิ่งตัดหน้าผมวะ ไอ้ดิวไอ้ดิวไอ้ดิว
ว่าไงพี่น้อง
คุณโจทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
หนีปลาไป
ตุกตุดุกตุดุก ตุกตุดุกตุดุกตุดุกตุ โดนว่ะเฮ้ยหวัดดีใครอ่ะ
เอาแอบแอบ
แต่
ไล่ตัวอะไรที่มันมาหลอกเราเนี่ย
ไปแล้วว่ะ
วิไก่ใครอ่ะ
หวัดดีทิว ทิวอยู่ไหนวะไปไงวะ
อ่า
เฮ้ยทิวทิวทิว
ปากเข้ามาพี่ด็อกเออเออ
นี่แหละ
โอ้ยวิ่งหายไปแล้ว
ทิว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  คุณชนะแน่มันร้อนเนาะ
พี่ด็อกเป็นเคมาตอนนี้
แถวนี้มันไม่มีแล้ว
เออ
หนีไปแล้ว
ช่วงนี้มันร้อนผิงไฟกันหน่อยอะ จุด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  ฮ่า
เออไปอยู่ใกล้
พวกเรานี้ช่างอบอุ่นจังเลยอะทิว
ๆอบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่นอบอุ่น โอ้โห The Flash ไม่มา The Flash พลาดแล้ว
เอาใครเขาจะกล่าว
เฮ้ยมีฮิวด้วยว่ะมีฮิวด้วยว่ะเฮ้ยใครใครไอ้พัด เอาขยับทำไมอ่ะขยับปุ๊บตายเลยเฮ้ยทิวนิ่งๆ
เอ้ไว้ พี่ดักว่าจะได้อะ
เอ๊ะ
เออ แถวนี้แถวนี้
อ่าอยู่แถวนี้ เฮ้ยเข้าเข้าไปแอบในบ้านฆาตกรก็ได้
เข้าไปแอบในบ้านฆาตกร
<laughs>
เฮ้ยมันลงข้างล่างมาแล้วมันลงข้างล่างมาแล้วเอ้ย
เออ
อ่าฮะ
โคตรสวยใช่โคตรสวย
เนี่ย
กองกำหยาบหน่อยนะครับช่องผมอ่าคุยมึงกูได้เนาะแต่ว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะอย่าเลย
ผมกองแล้วครับ
บางทีมัน
กองคำดีๆไปทิ้งที่อื่นเอาคำหยาบไว้ตรงนี้
นี่ไปก่อน
เนียนอยู่เปล่าวะ
งงไหม
อุ้ยเนียนอยู่
ปล่อยผี
น้องนอนรอละไม่น่ามีใครหาน้องเจอรอบนี้
เมื่อกี้มีผี
ใครมาปล่อยผีผ่านหน้าผมวะเนี่ยเฮ้ยได้ว่ะตรงนี้ตรงนี้ได้ว่ะ ตรงนี้ได้ว่ะ
เอาเอาเอาพี่ด็อกไปทำระเบิดค่ะ
โคตรตรงเลย
คือแบบบอก location เลย
คือ
สอง
มีคนมาขโมยที่แอบน้องแล้วเขาทำให้น้องตายเทีย
โอ้อยู่คนละยอดก็มายังไอ้นี่ได้เนาะ
โคตรทุบเลย
อุ้ยได้ยินเสียงคนเดินแล้วอะแต่ยัง
เออ
ผีปล่อยผี
อุ้ย ปล่อยผี
ไม่ใช่
โอ้โหเมื่อกี้ pop up hat trick ว่ะสุดยอดทุกคน
เมื่อกี้มีคน
คิวไปสี่ยังกับโดต้าสองหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
อุ้ยใครโดนอะทุกคนเฉียดเราบ่อยมาก
โอ้โหผมเฉียดขอบประมาณร้อยกว่าอย่างผมจะรู้ไหมเนี่ย
มาแล้ว
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้อีกอีก
ทิว ทิวยังรอดทิวคนสุดท้ายทิวคนสุดท้ายยี่สิบวิ
เมื่อกี้ใครฆ่าผมอะ
ไก่ผม
ยี่สิบวิจะหาเจอตรงไหน
อะไรตูอยู่ข้างบนเนี่ย
จะหาเจอยังไง
รับ
ไม่ทันเลย
ปรับ
โอ้โหคนเดียว
ไม่เห็นมีไก่คอยช่วยมั่งเลยที่ผมไก่มันช่วยจังเลย
ไก่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอ้
ไก่ปลอมไก่
ชนะ
ไก่ปลอม
ปลอม
เย้
ไก่จริงแดง
เออ ตอนนั้น
อ่ะ
ใช่
ผมจะรอดอยู่แล้วไก่แม่งมากระเติกกระเติก
Too minimal, this is signal literature. In a modern time, we have a to antenna. Digital and analog, we not need no barrier. Oh yeah, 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 no barrier.
Ladies and gentlemen.